สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ รับซื้อแต่ของสมาชิก เอฟ ซี ของช่องเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมามีเรื่องมาพูดกับเพื่อนๆนะครับ สามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับจะเป็นผมจะตอบคำถามให้นะครับ เกี่ยวกับคำถามที่เพื่อนๆถามมาเยอะมาก เยอะเยอะบ่อยๆนะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญสิบบาทนะครับ ปีกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทคุดเก้าเหรียญปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับ ก็คือเหรียญคุดห้าบาทนะครับ แต่เพื่อนๆต้องดูคลิปให้จบนะครับ ดูถึงวิธีการดูตำหนิแท้ตำหนิเก๊อะไรก่อนนะครับ จะได้จะเพราะจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็ไม่เข้าใจผิดเองนะครับ ถ้ายังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพูดให้มันเร็วที่สุดนะครับ ขอให้เพื่อนๆตั้งใจฟังแล้วกันนะครับ เรื่องแรกนะครับคำถามเรื่องเรื่องคำถามที่เพื่อนสอบถามมานะครับ ว่าผมรับซื้อจริงไหมนะครับ เรื่องที่โดนถามบ่อยที่สุดนะครับ รับซื้อจริงครับ ถ้าเกิดว่าผมต่อราคาใครไปหรือว่าถามราคาเนี่ย แล้วก็ต่อราคาไปเนี่ยแสดงว่าคือว่าผมเอานะครับ ไม่ได้ผมไม่เอานะ แต่ถ้าไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อ่านไลน์ก็ไม่อ่านนี่อ่านแล้วก็เงียบอะไรเงี้ย แต่ถ้าผมไม่ชอบไม่ไม่อยากได้ผมก็จะไม่ถามราคานะครับ ผมก็จะไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรก็ขอบคุณอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาในไลน์ใหม่นะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดผมต่อราคาใครปุ๊บ ผมซื้อแน่นอนนะครับ และคำถามที่สองนะครับ มีเพื่อนๆถามว่าเหรียญ เอ็ม ที โอ อะครับ Made to Order ต่างกับเหรียญ Error Coin ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ ก็คือเหรียญที่เป็นประเภทแบบเหรียญหมุนเวียน และเป็นพวกเนื้อเงิน เนื้อทองคำ เนื้อ เนื้อที่เขาสร้างกันแบบผิดเนื้อครับ ก็คือเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งของ เอ็ม ที โอ ก็คือเป็นเหรียญด้านหน้า ด้านหน้าก็ก้อย ด้านหลังก็ก้อย ด้านหน้าหัว ด้านหลังหัวอย่างเงี้ยครับ มีหัวทั้งสองด้าน มีก้อยทั้งสองด้านครับ นี่คือเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญข้างหน้าเป็นเหรียญสมมุติว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วอย่างเงี้ยนะครับ ปีสองห้า และได้ และด้านหลังเป็นเหรียญ เหรียญคุดหนึ่งบาทปีหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยครับ ผมสมมุตินะ อ่า มันเป็นคนละรุ่นคนละปีนะครับ แต่หน้าหลังมันมันคนมันมันคนละรุ่นคนละปีคนละบล็อกกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ เหรียญที่เขาสั่งทำขึ้นมานะครับ ส่วนเหรียญ Error Coin นะครับ ก็คือเหรียญประเภทแบบว่า พระเศียรเอียง พระเศียรขวาง พระเศียรตรงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือเหรียญ Error Coin เอาแบบเข้าใจง่ายคือพวกเหรียญ Error Coin นะครับ อย่างนี้ แล้วก็เป็นเหรียญที่แบบว่า ปั๊มแล้วบล็อกแตกบ้าง หรือว่าปั๊มขยื่นปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นปั๊มขยื่นออกมา ปั๊มไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอย่างเงี้ยคือเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ ไม่ได้เหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ ต้องแยกกันให้ออกนะครับ เหรียญ เอ็ม ที โอ ก็คือเหรียญสั่งทำนะครับ เหรียญ Error Coin คือเหรียญที่กองกษาปณ์ผลิตผิดพลาดและหลุดออกมานะครับ นั่นนะครับ คือเหรียญ Error Coin นะครับ ซึ่งในวงการนะครับในระดับประเทศนะครับ เอาเอาเป็นว่าแบบงานประมูลทั่วๆไปนะครับ ที่แบบประมูลกันงานใหญ่ๆเงี้ยนะครับ เหรียญ เอ็ม ที โอ เขาจะไม่บรรจุเขาจะไม่ให้มาเปิดประมูลนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญเหรียญด้านนี้มันเป็นเหรียญเทาๆนะครับ เหรียญสีเทาครับ เหรียญ เอ็ม ที โอ เหมือนเหรียญแบบว่าสั่งให้คนในทำออกมาสมัยก่อนนะครับ ไม่ได้สมัยนี้นะ เมื่อประมาณยี่สิบปีได้แล้วล่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ว่าสั่งให้คนทำออกมา ตอนนั้นมัน ระบบไอ้นี่มันมันยังหละหลวมนะมั้งผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ฟังกับผู้ใหญ่พูดมาให้ฟังอีกทีก็ประมาณนี้ครับ เขาจะไม่ค่อยยอมรับเอ้ยเขาในงานประกวดใหญ่เขาเลยไม่ไม่ยอมรับกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ error coin อะไรเงี้ยนะครับ อย่างนั้นนะไม่มีได้นะครับ งานประกวดนะครับ ใช่เพื่อนๆอยากจะเก็บแบบไหนก็เลือกเอาเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีไม่ดีนะครับ คำถามข้อนี้ยาวตอบยาวหน่อย โอเคครับ แล้วเรื่องที่สามนะครับ ที่คนถามมานะครับทำไมเหรียญกระสาบที่ระลึกถึงไม่มีถึงไม่ค่อยนิยมเล่นหากันแล้วทำไมราคาถึงไม่แพง เหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับเหรียญกระสาบที่ระลึกทำไมคนถึงไม่เล่นกันเหมือนเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทำไมเหรียญหมุนเวียนราคาสูงกว่านะครับ เพราะว่าเหรียญกระสาบที่ระลึกครับ มันไม่มีความท้าทายครับ อย่างนักสะสมเนี่ยเหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ยเราอยากสะสมเท่าไหร่อยากได้กี่ชุดเราก็ไปจองได้เลยใช่ไหมครับ เราไปหาได้เลยไปที่เรามีเงินแล้วเราเอาหาได้เลยไงครับ แต่ถ้าเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ย บางทีเรามีเงินเราหาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่รู้ไปหาที่ไหนบางทีครับ มันหายากครับ เพราะว่าเหรียญมันกระจายไปอยู่กับคนนู้นคนนี้หมดอะไรประมาณนี้ครับ มันเป็นความท้าทายหรือว่าเป็นความแบบ เป็นความอะไรอ่ะ เป็นความอะไรของนักสะสมอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนจิตจิตอะประมาณนั้นนะครับ เอาเอาพูดแบบตรงๆนะเหมือนแบบจิตจิตครับ มันเหมือนแบบ เราสะสม เป็นสมัยก่อนเหมือนเราสะสมสติกเกอร์อย่างเงี้ยดราก้อนบอลเป็นเล่มๆอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนอย่างนั้นนะครับ แล้วหรือให้เราไปซื้อของรางวัลมาเลยอย่างเงี้ย เราเราอยากสะสมมากกว่านะครับ คือความท้าทาย มันจะไม่ภูมิใจเหมือนว่าเราไปซื้อมาได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้นะ หมดคำถามนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะมา อธิบายนะครับ ถึงเรื่องเหรียญสิบบาทนะครับ ปีสามเก้านะครับ ว่าทำไมนะครับ ว่าดูวิธีดู บล็อกดูอะไรอย่างนี้นะครับบล็อกอิตาลีบล็อกไทยแบบง่ายๆนะครับ แบบเทคนิคของผมเลยนะ อันนี้ไม่มีใครเคยสอนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าไอเหรียญปีสามเก้าเนี่ยครับ เหรียญสิบบาทปีสามเก้าครับ จะมีผลิตมาจริงๆมันมีสองแบบครับ มีแบบธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบกาญจนาภิเษกนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่เพื่อนๆนะรู้หรือไม่ว่า เหรียญรุ่นไหนเนี่ยที่มันหายากกว่ากัน ทั้งหมดเนี่ย ทั้งแบบธรรมดาเหรียญกาญจนาครับ ผมจะบอกให้นะครับเหรียญ สิบบาทปีสามเก้านะครับ จำนวนผลิตจริงๆนะครับสิบเจ็ดล้านเหรียญนะครับแปดแสนหกเอ้ยแปดหมื่นหกพันเหรียญครับสิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพันเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับที่ผลิตในประเทศไทยนะครับเหรียญนี้นะครับเนี่ย จะผลิตทั้งหมดนะครับรวมนะครับผลิตสองปีนะครับปีสามเก้าปีสี่ศูนย์นะครับ รวมทั้งหมดหกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญนะครับ และอันนี้นะครับเหรียญที่เป็นผลิตที่อิตาลีนะครับปีสี่หนึ่งนะครับสองห้าสี่หนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญนะครับคือเหรียญนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นถึงความแตกต่างไหมครับว่าเหรียญ เหรียญสิบบาทปีสามเก้านะครับหายากอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเทียบกันจริงๆเพราะว่า จำนวนน้อยกว่าประมาณสามเท่าของเหรียญ เหรียญกาญจนาภิเษกครับเหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยถ้าสร้างถ้านับรวมกันจริงๆเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญกว่าเหรียญนะครับแต่เหรียญเนี้ย มีแค่สิบเจ็ดล้านเหรียญนะครับเหรียญปีนี้นะครับเหรียญแบบนี้นะครับคือสิบเจ็ดล้านเหรียญก็หากันตั้งสิบเท่าครับมันถึงหายากและที่สำคัญนะครับ จากที่ผมฟังมานะเหรียญเหรียญสิบบาทปีสามเก้านะครับเหมือนว่าเขาเขาแจกจ่ายออกมาไม่หมดนะครับเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกรมเหมือนกองกษาปณ์เขาแจกจ่ายออกมาไม่หมดเพราะเหรียญกาญจนามีเยอะมากนะครับเขาเลยเก็บเก็บไว้นะครับแต่ผมไม่ทราบว่าทำลายไปหรือยังหรือหลอมหรืออะไรไปหรือยังนะครับอันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็เลยเห็นพบเห็นได้จำนวนน้อยนะครับผมเลยอยากให้แนะนำให้เพื่อนๆเก็บกันได้ครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับอย่างแบบนี้นะครับแต่อย่าเพิ่งมาขายผมนะผมไม่ได้ไอ้นี่รับซื้อนะเดี๋ยวพอดูคลิปนิดหน่อยก็ส่งขายอย่างเดียวแต่ละคน ขายได้ครับแต่ราคาก็อาจประมาณยี่สิบบาทนะผมพูดตรงๆแล้วกันถ้าอยากจะให้ถ้าอยากจะขายนะขายกันนะ ให้เพื่อนๆมีเพื่อนๆก็เก็บไว้ครับเราเก็บเหรียญแบบเราคิดว่าเป็นเงินออมนะครับเราไม่มีขาดทุนอยู่แล้วครับเราได้มาสิบบาทต่อให้วันข้างหน้าไปถ้าเขาเล่นกันเราก็ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่เล่นกันเราก็เอาไปใช้ซื้อข้าวซื้อของได้สิบบาทเหมือนกันไม่มีขาดทุนอยู่แล้วครับเก็บแบบนี้ดีกว่านะครับ ผมแนะนำให้เก็บอย่างนี้เก็บเป็นเงินออมครับไม่ต้องคิดมากเก็บไปเรื่อยๆเราหาเหรียญที่มันแปลกๆหายากๆเราไม่ต้องแบบสนใจใครครับเราเก็บไปตามตามความรู้สึกอะครับเพราะเราเหรียญเราต้นทุนเท่านี้เท่าเดิมมันไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องรีบไปขายหรือรีบอะไรนะครับถ้าเราไม่ได้ร้อนเงินนะครับถ้าเหรียญไหนที่มันยังไม่ได้นิยมหรือเป็นที่ยอมรับในวงการเราเก็บไว้ได้นะครับเทคนิคผมนะนี่เทคนิคผมนะใครจะใช้ก็ใช้นะครับ แต่ถ้าวันใดที่มันนิยมขึ้นมานะครับ ราคามันก็อาจจะไปเลยอะไรเงี้ยราคามันอาจจะแพงเลยเพราะเราไม่รู้หรอกครับเราไปกำหนด กำหนดตลาดไม่ได้ครับกะเกณฑ์ตลาดไม่ได้ถ้ารู้อนาคตก็รวยกันหมดทุกคนนะครับ โอเคนะครับอันนี้มันเป็นการคาดเดาของแต่ละคนการวางแผนของแต่ละคนนะครับ แต่นี้คือวิธีของผมนะ โอเคนะครับ คลิปนี้โหยาวแล้วสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแยกบล็อกของเหรียญ สิบบาทกาญจนานะครับระหว่างบล็อกไทยกับบล็อก อิตาลีนะครับแบบง่ายๆนะครับ จากที่ทั่วๆไปนะครับที่ เขาแนะนำกันในหนังสือหรือในเว็บอะไรอย่างนี้นะครับเหรียญที่เขาบอกให้แยกบล็อกไทยนะครับก็คือให้ดูตรงนี้ใช่ไหมครับสระอูจะติดจะติดจะอยู่ใกล้กับขอบเหรียญสีเหลืองนะครับสีทองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบตรงใต้ชายเสื้อนะครับจะเว้าเว้าอย่างนี้นะครับจะมีร่องมีรอยร่องตรงกลางนะครับระหว่างขอบเหรียญนะครับ ที่เขาบอกเป็นบล็อกไทยนะครับต้องแยกอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะมีวิธีดูที่มันง่ายกว่านี้นะครับไม่ต้องสนใจพวกนี้นะครับเป็นเทคนิคส่วนตัวเลยนี้ แล้วก็เขาให้ดูว่าตรงเนี้ยตรงยอดฉัตรเนี่ยครับยอดมงกุฎนะครับว่าอยู่ห่างกับขอบเหรียญเยอะไหมถ้าห่างเยอะๆก็เป็นบล็อกไทยนะครับ อย่างเงี้ยคือบล็อกไทยนะครับแล้วข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดว่า ชิด ไม่ชิดไม่ไม่ติดขอบหรือว่าห่างเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือบล็อกไทยนะครับแยกตรงนี้นะครับตามทั่วไปเอาให้ดูแค่สี่จุดนะครับดูตรงนี้นะครับ ว่าอยู่ห่างเยอะไหมแล้วก็ตรงนี้ว่าอยู่ห่างเยอะไหมนะครับ ถ้าเป็นบล็อกไทยจะอยู่ห่างเยอะนะครับแล้วก็อันนี้คือบล็อกอิตาลีนะครับอันดับแรกเขาให้ดูว่าดูสระอูนะครับอ่า สระอูต้องอยู่ห่างจากขอบเหรียญนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นบล็อกอิตาลีนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงชายเสื้อเนี่ยต้องอยู่ติดกับขอบเนื้อทองเหลืองนะครับจะติดเป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้คือบล็อกอิตาลีนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงยอดยอดมงกุฎนะครับหรือยอดเนี่ยยอดฉัตรเนี่ยครับประมาณเนี้ย จะชนติดขอบนะครับส่วนใหญ่จะชนติดขอบถ้าเป็นบล็อกอิตาลีนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะใกล้ๆขอบนะครับแต่ด้านล่างผมว่ามันมันยังดูยากครับเราอย่าไปสนใจมันมากนะครับตรงนี้ มันก็คล้ายๆไทยครับแต่เราดูด้านบนดีกว่าครับมันจะห่างมันจะห่างจากขอบนะครับและที่สำคัญนะครับเหรียญบล็อกอิตาลีนะครับส่วนใหญ่นะครับที่เพื่อนๆส่งมาจะถามผมว่าแบบนี้แปลกไหมนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเนี่ยมันจะมีวงวงตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยวงวงเห็นไหมครับเป็นครึ่งวงกลมเอ้ยเป็นวงกลมเนี่ยครับเหมือนเป็นวงเดือนข้างในนะครับตรงเนี้ย เนี่ยครับมันก็เป็นคือเป็นบล็อกอิตาลีนะครับที่ผลิตจากอิตาลีเนี่ยครับมันจะดูเหมือนมีวงวงอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยด้านเนี้ยเนี่ยลองดูนะครับอันนี้คือบล็อกอิตาลีนะครับเท่าที่ผมเจอมานะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นบล็อกอิตาลีที่เพื่อนๆถามมาจะส่งมาขายผมครับ ผมผมแต่ผมไม่ได้รับนะครับ ถ้าบล็อกไทยมันจะไม่มีนะครับวงวงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูอีก บล็อกอิตาลีเนี่ยครับอย่างเงี้ยเนี่ยนี้ก็ชัดนะครับแต่เห็นด้านหลังอย่างเดียวก็มีนะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือบล็อกอิตาลีนะครับเห็นไหมครับเส้นขอบอย่างเงี้ยเราจะดูตรงนี้นะครับดูแบบง่ายๆก่อนนะนี่คือบล็อกอิตาลีนะครับส่วนใหญ่ถ้าไปเจออย่างนี้ก็คือเป็นบล็อกอิตาลีทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับสระอูก็ห่างนะครับเห็นไหมบล็อกอิตาลีนะครับสระอูจะห่างจากขอบตรงนี้นะครับและตรงนี้จะชิดกับขอบเหรียญนะครับขอบสีเหลืองครับตรงชายเสื้อนะครับอันนี้คือบล็อกอิตาลีอันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งนะครับที่ผมจะบอกให้นี่คือการดูส่วนตัวของผมนะครับดูแค่นี้ครับหงายมาถ้าเกิดมีแบบนี้ก็คืออิตาลีครับไม่ต้องคิดมากนะครับ และอีกเทคนิคนึงนะครับอันนี้ไม่มีใครทราบอยู่แล้วครับ ให้ดูที่ขอบเหรียญนะครับ ดูง่ายดูจบครับไม่ต้องดูจุดอื่นนะครับขอบเหรียญครับ เหรียญ เหรียญบล็อกไทยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับในร่องเนี่ยครับในร่องตรงนี้เป็นหยักเรียบเนี่ยตรงนี้เป็นฟันเฟืองใช่ไหมปกตินะครับแต่ตรงเรียบเนี่ยครับจะมีเฟืองเล็กๆเนี่ยซี่ถี่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยด้านซ้ายมือคือเหรียญไทยนะครับอ่าแยกตรงนี้เลยครับและด้านด้านขวานี่คือเหรียญอิตาลีนะครับเหรียญอิตาลีจะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับจะไม่เห็นฟันเฟืองเหมือนด้านซ้ายเหรียญไทยนะครับ นี่นะครับลองดูอันนี้ที่เทคนิคผมใช้ส่วนตัวเลยไม่ต้องบอกไม่มีใครนี่อยู่แล้วครับนี่ครับแยกง่ายๆนะครับแล้วดูมันก็เป็นเหมือนกันรอบๆทุกเหรียญนะครับเป็นเหมือนกันอย่างนี้นะครับด้านซ้ายคือไทยนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ ดูนะครับด้านขวานี่คือเป็นบล็อกอิตาลีนะครับแยกง่ายๆเลยไม่ต้องไปส่องสระอูสระเอออะไรมากมายครับอันนี้ เราดูแค่ขอบเหรียญเราก็รู้แล้วครับถ้าตัวตัดเป็นฟันถี่ๆลงมาเนี่ยครับ ถี่ๆยิบๆเงี้ยของไทยนะครับนี่ อันนี้แน่นอนใช้ได้จริงนะครับไม่มีไม่มีมโนนะครับช่องผม ข้อมูลแน่นๆนะครับอันนี้อ่ะดูไป รอบเหรียญก็เป็นเหมือนกันหมดแล้วครับ ดูตรงฟันดูตรงเฟืองดูตรงขอบเฟืองดูอะไรมันก็ได้หมดครับเนี่ยมันจะหัวแหลมไม่เหมือนกันแต่ผมเอาแบบดูให้มันง่ายๆนะเนี่ย อันนี้คือแบบเทคนิคที่ให้ดูกันแบบง่ายๆนะครับ ทางซี่ซี่เฟืองมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมด้านซ้ายเนี่ยครับก็คือของไทยด้านขวาคือของอิตาลีนะด้านขวาจะใหญ่กว่าเห็นไหมครับ ถ้าจริงๆแต่ถ้าดูตรงนี้ก็ง่ายเหมือนที่ผมบอกครับดูขอบเหรียญง่ายสุดครับไม่มีใครมาสอนหรอกครับอันนี้ นะครับ คลิปนี้มันก็นานอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองไหนๆก็เดี๋ยวเหรียญห้าบาทหลังคุด เก้าเหรียญเดี๋ยวไว้ไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบเหรียญ เหรียญบล็อกไทยให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ครับ ดูที่ขอบเหรียญนะครับสองเหรียญซ้ายนะครับจะเป็นเหรียญไทยนะครับอ่ะ นี่นะครับสองเหรียญด้านซ้ายจะเป็นเหรียญของไทยนะครับเป็นบล็อกไทยนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ นี่โอเคนะครับ ส่วนเหรียญด้านขวานะครับ จะเป็นบล็อกอิตาลีนะครับสองเหรียญด้านขวาเป็นอิตาลีนะครับเห็นไหม เราเห็นความแตกต่างนะครับเนี่ยครับ สองเหรียญซ้ายไทย นี่ สองเหรียญด้านขวาอิตาลี เดี๋ยวดูเฟืองใหญ่ครับอิตาลีก็จะใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับแยกง่ายๆนะครับอันนี้ นี่นะครับ ไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะครับสระอูหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องดูนะครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับผมไม่ได้สงวนนะครับ นี่นะครับดูนะครับเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับอิตาลีกับไทยมันจะเหมือนไม่เหมือนกันตรงขอบเนี่ยดูง่ายครับมา โอเคนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะนี้ คงไม่ได้ยากเกินไปนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมาต่อเรื่องเหรียญ ห้าบาทให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตำหนิดูเนี่ยเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับนี่ตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญแท้ๆต้องดูยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เหรียญห้าบาทปีหนึ่งห้านะครับไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆถึงวิธีการดูนะครับ งั้นวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือไงก็ช่วยผมแชร์นะครับแชร์ช่องหน่อยนะครับ ผมจะได้มาทำคลิปดีๆคลิปความจริงที่นำเสนอความจริงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับเอาความรู้กันไปนะครับ แล้วถ้า ยังไงนะครับเพื่อนๆมีเหรียญแบบที่อยากจะส่งมาขายผมหรือส่งมาสอบถามหรืออะไรนะครับก็ให้ส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ โอน Channel ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับถ้ามีอะไรก็สอบถามกันได้ครับไม่ซื้อไม่ขายก็ไม่ว่ากันนะครับ ถามสอบถามได้ครับ ถ้าผมมีความรู้ผมก็จะแบ่งให้ไม่ห่วงวิชาครับถามมาก็ตอบหมดนะครับแต่ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ